อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันนะครับผมในช่วงตอนค่ำๆเย็นๆวันที่ 4 ตุลาคม 2564 นะครับผมในช่วงตอนเย็นนี้แอดก็มีข้อมูลดีๆนะครับผมมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลที่มาจาก Run down หรือ เลขวิ่งล่างแอดเก้นั่นเองนะครับเลขเด่นล่างแบบ2ตัวอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริหรือว่าเขยเหนือนั่นเองนะครับ เลขเด่นหน่วยล่างแอดนู๋น้ำเนาะเจ้านี้ก็หายไปหลายงวดเลยนะครับก็เพิ่งจะเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ มา2คู่ในแถวเดียวกันอาจารย์9นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยเนาะก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มจากข้อมูลของช่างโน้ตชอบคำนวณเลขเด่นบนล่างนะครับเจ้านี้ก็เคยให้เข้ามาแล้วหลายงวดเนาะแต่งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปซะงั้นนะฮะในงวดนี้เรามาตามต่อกันใหม่นะครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างมาที่ 9 กับ 5 นะครับใครที่ตามของเจ้านี้ช่างโน้ตนะครับผมก็รับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากช่างโน้ตชอบคำนวณนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลจาก 3 ตัวบนนะครับจับคู่โต๊ดนะครับ แอดใบเขียวหรือว่าปกเขียวเนาะนะครับเจ้านี้ก็งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับก็เข้าเฉพาะหลักหน่วยบนแล้วก็2ตัวบนเนาะนะครับมาในงวดใหม่นี้ก็จับนะครับคู่โต๊ดบนได้ทั้งหมดนะครับ10ได้ทั้งหมด9ชุดด้วยกันเนาะขออภัยนะฮะ ได้9ชุดด้วยกันมี261 361 561 661 761 162 562 164 แล้วก็564นะครับทั้งหมดก็9ชุดด้วยกัน9หางนะครับเป็นข้อมูลจากชุดโต๊ดแอดปกเขียวนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็เจาะ หนักๆไปที่ชุดเดียวเนาะจะเป็นชุด3ตัวบนตรงโต๊ด3 6 1นะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุด2ตัวบนเนาะเน้นไปที่6 1ชุดเดียวนะครับชุดล่างก็เน้นมาที่นะครับ8 1ชุดเดียวเหมือนกันเลยนะครับใครที่ชอบของทั้ง3ใบนี้ก็รับเอาไว้ตามต่อกันใหม่เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปกเขียวหรือแอดใบเขียวด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลจากอาจารย์สมม่อนจิโร่นะครับเป็นสูตรเลขดับเนาะให้เด่นแต่ไม่มาบนนะครับเจ้านี้ซึ่งคลิปที่ผ่านมาที่แอดได้นำมาแบ่งปันให้เนาะไม่ใช่ของอาจารย์สมนะครับซึ่งชุดนี้จะเป็น7แล้วก็6เนาะเป็นของปลอมที่ทำขึ้นมานะครับในวันนี้ก็ในคลิปนี้แอดก็จะมาอัปเดตให้เนาะนะครับจะเป็นเลขฝั่งซ้ายดับบนมาที่9ฝั่งขวาดับบนมาที่6นะครับในงวดนี้ก็ยังคงดับ6ไว้อยู่เนาะนะครับของอาจารย์สมมอนชิโร่ใครที่ชอบก็มารับเอาไว้ตามต่อกันไหมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับอาจารย์สมมอนชิโร่นะครับเลขดับให้เด่นแต่ไม่มา แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นแนวทางของ เลขดับนะครับเลขดับคู่บนล่าง10ชุดแอดหมวกขาวนะครับเจ้านี้ก็ทั้งบนทั้งล่างให้หลุดแค่1งวดเท่านั้นนะครับมาทั้งหมด24งวดหลุด1งวดเนาะนะครับในงวดนี้จะไปต่อหรือว่าจะหลุดก็ต้องลุ้นกันนะครับงวดที่18แล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนให้ผ่านทั้งล่างงวดใหม่วันที่16ตุลาคมมีเลขดับคู่บนนะครับผมมี 8 4 9 7 0 0 1 3 2 6นะครับ3 9 4 2 5 5 6 8 แล้วก็71นะครับเป็นข้อมูลของเลขดับคู่บน10ชุดแอดหมวกขาวนะครับไปต่อที่ข้อมูลของเลขดับคู่ล่างกันต่อนะฮะก็เป็นดับ10ชุดเหมือนกันเนาะ มี92นะครับ01 10 29 38 47 56 65 74แล้วก็83บางชุดก็กลับให้แล้วเนาะบางชุดก็ดับไปกลับบางชุดก็ไม่กลับให้นะครับผมก็ต้องดูดีๆเด้อนะครับพี่น้องใครที่ชอบเลขดับของแอดหมวกขาวก็รับเอาไว้ตามต่อกันใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับคู่บนล่างแอดหมวกขาวนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลจากนะครับสวนแตงเนาะจากสวนแตงนะครับเจ้านี้ก็ หลายคนก็ถามหากันเนาะนะครับผมก็จะมาทบทวนให้นะครับซึ่งเจ้านี้สวนแตงงวดที่ผ่านมาเข้า83นะครับล่างตรงๆเลยนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคม 2564 มีชุด 3 ตัวบน 3 ชุดด้วยกันนะ มี 714 932 และ 957 นะครับทุกท่าน แล้วก็ชุด 2 ตัวบนล่างมี 57 58 53 47 41 และก็ 32 นะครับ เป็นข้อมูลของสวนแตงใครที่ขอเข้ามาก็รับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากสวนแตงนะครับ และก็ทีนี้ก็จะมาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างอีก 1 ชุดอาจารย์พัชมนนะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็มีหลายสูตรเนาะแต่ก็ส่วนมากก็จะเข้านะครับเจ้านี้ให้มาที่เด่นล่างนะครับ มี 3 ชุดที่เป็นชุดเด่นเนาะ49 58 และก็ 12 นะครับ ชุดรองนะครับ 19 27 และก็ 09 นะครับผมเป็นข้อมูลจากอาจารย์พัชมนเด่นล่างอีก 1 ชุดนะครับใครที่ยังชอบเนาะ นะครับผมก็รับเอาไว้ตามต่อนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์พัชมนนะครับ เด่นล่างอีก 1 ชุดชุดนี้นะครับ และก็จะไปต่อกับข้อมูลเด่น 10 หน่วยล่างอาจารย์อภิโชคนะครับสำนักนี้ก็สถิติยังเดินดีอยู่เนาะนะครับไม่พลาด เกือบทุกๆงวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้า 8 หลัก 10 ของ 2 ตัวล่างนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุด 16 ตุลาคมนะครับผมให้มาที่เด่นล่าง 9 0 1 และ 5 นะครับ 9 0 1 และ 5 นะครับใครที่มองหาอยู่ของเจ้านี้นะครับ เลขเด่น 10 หน่วยล่างอาจารย์อภิโชคก็เก็บเอาไว้ แคปหน้าจอเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อภิโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ทีนี้ก็จะมาต่อที่ข้อมูลของแอดแพนแพนพารวยเนาะนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ปล่อยนะครับได้ปล่อยมาหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งว่าที่ผ่านมานี้เข้า 8338 เนาะเข้าสายด่วนนะครับ ล่างเน้นๆ 2 ชุดมี 38 และก็ 25 งวดที่ผ่านมานะครับ เข้าเต็มๆมาในงวดใหม่นะครับ ก็ได้ปล่อยมาหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ มีอะไรเอ่ยมี 18 นะครับ 58 98 แล้วก็เน้นหนักๆไปที่ 1881 ชุดกันให้มาที่ 15 นะครับผมเป็นข้อมูลจากแอดแพนแพนพารวยลงณวันที่ 4 ตุลาคม หรือว่าวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแพนแพนพารวยนะครับ แล้วก็จะมาต่อกับข้อมูลของมา2คู่อาจารย์9นะครับสไตล์อาจารย์9เนาะอาจารย์ท่านนี้นะครับเข้าคู่ 17นะครับแต่งวดที่ผ่านมาเข้า เลขหามเนาะ171นะครับก็เลยทำให้เข้าแค่คู่เดียวนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับผม 16 ตุลาคมก็มาอัปเดตให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 15 คู่ด้วยกันเนาะนะครับตั้งแต่ 39 จนถึง 19 มา2คู่ในแถวเดียวกันอาจารย์9นะครับใครที่ชอบก็รับเอาไว้เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์9นะครับไปต่อกับข้อมูลของเลขเด่นล่างแอดสตางค์นะครับเจ้านี้ก็ให้เข้ามาแล้ว3งวดติดๆซ้อนกันเลยนะครับก็ให้เข้า8งวดที่ผ่านมาเข้า8หลัก10เนาะงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคมนะครับผมก็วางมาแล้วจะมี9 2 0และก็1นะครับ แอดสตางค์ก็คำนวณมาให้4ตัวในงวดนี้ใครที่ชอบก็รับเอาไว้ตามต่อกันใหม่เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสตางค์เด่นล่างไม่ปักหลักนะครับ แล้วก็จะมาต่อกับข้อมูลของเลขเด่นหน่วยล่างนะครับแอดหนูน้ำค่ะว่างั้นเนาะเจ้านี้ก็หายไปแล้วหลายงวดเลยนะครับผมก็เพิ่งจะฟื้นและก็กลับมาลงให้ในงวดนี้เป็นงวดใหม่นะครับอ่ะก็ในงวดนี้มีอะไรเอ่ยมี9 5และก็6เนาะมี9มี5และก็มี6นะครับผมในงวดนี้ใครที่ชอบเลข9เลข5และเลข6เป็นเด่นหน่วยล่างในงวดนี้ ก็ให้กันหลัก10ไว้ด้วยเนาะก็จะดีเลยนะครับกันหลัก10ไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนูน้ำเด่นหน่วยล่างนะครับ แล้วก็จะมาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างแบบ2ตัวอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริหรือว่าเขยเหนือเนาะเจ้านี้เนี่ยก็ค่อนข้างแม่น เรื่องเลขเด่นนะครับเด่นล่างก็ ไม่มีใคร แพ้ใครเลยนะครับเจ้านี้ก็เข้า2เข้า8เนาะเข้า8นะครับผมขออภัยเข้า8หลัก10ของ2ตัวล่างนะครับผมเป็นชุดข้อมูลทุเรียนเนาะแต่ชุดปลากัดนะครับหรือว่าชุดปลานี้รูปปลาไม่เข้านะครับแต่ในคลิปนี้แอดก็จะมาแบ่งปันให้เป็นชุดปลากันก่อนเนาะเป็นชุดรูปปลานะครับก็เพราะว่าเจ้าของข้อมูลนั้นก็ปล่อยชุดนี้มาก่อนนะครับเป็นชุดเลขเด่นที่มีรูปปลานะครับให้มาที่เด่นล่าง2ตัวมี1แล้วก็3นะครับส่วนรูปทุเรียนก็ยังคงรอก่อนเนาะถ้าข้อมูลมาแอดก็จะมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับก็รอไปก่อนนะครับชมรูปป่าไปก่อนเนาะนะครับ1กับ3ก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์รัฐเกตแก้วสิริและก็หรือเขยเหนือด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของ Run down หรือ วิ่งล่างแอดเกตนะครับผมเจ้านี้ก็ไม่เข้ามาหลายงวดเลยเนาะทั้งวิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างนะครับในงวดหน้าจะไปต่อไหมก็ต้อง ตามต่อกันใหม่เนาะนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่16ตุลาคม 2564 นะครับให้มาที่วิ่งล่างจะเป็นเด่น3รอง2นะครับเด่น3รอง2ว่างั้นเนาะวิ่งล่างหรือ Run down @เก้นะครับใครที่ชอบเลข3และเลข2ล่างนี้งวดนี้ก็ save เอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเก้ Run down หรือวิ่งล่างด้วยนะครับ